สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ArkPugnacia กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมาทำการเคลียร์ไดโนเสาร์กันก็คือเดี๋ยวทำการตีบอสกันนะท่านผู้ชมซึ่ง EP นี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายของ ArkPugnacia แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว EP หน้าซีรีส์หน้าเราจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามกันนะครับใน live stream ของเราที่เราได้เล่นกันไปวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมก็มีการจับตัวมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะมีพวก Ripper ตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะท่านผู้ชมที่เราน้องๆอยากให้จับเนี่ยมีหลายตัวเหมือนกันนี่ยังไม่ได้เอาออกมาเลยเนี่ย ไปทำหุ่นยนต์นี่เป็นตัวที่จับมานะท่านผู้ชมใน live stream ก็ไม่เยอะ มีไม่กี่ตัวนะมีการตีบอสบ้างอะไรพวกนี้ไงจับช้างอะไรมันเนี้ยก็หลายตัวอยู่นะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่ามันเกะกะทุกคน แล้วก็มีหุ่น mech ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ มีจับค้างคาวตอนนี้เป็นหุ่น mech นะท่านผู้ชมหุ่น mech เรา craft ตัวปกติมา3ตัวแล้วก็เอามารวมร่างกันเป็นตัวใหญ่นะท่านผู้ชมลองไปติดตามกันได้นะว่าน้องจะแรงจะโหดจะอะไรขนาดไหนนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการตีบอสกันท่านผู้ชมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมว่าของที่เราจะทำการไปตีบอสน่าจะพอมีอยู่นะเดี๋ยวขอเอาไอ้พวกนี้ออกมาไว้แถวๆนี้ก่อนนะไม่อยากเอามันไปด้วย โอเคอันนี้จับมาในไลฟ์นะทุกคนตัวเก่าๆตัวไม่ได้เยอะนะ อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ะ อ๋ออันนี้เป็นแมงดาทะเลโอเคที่น้องๆให้จับมาโอเคน่าจะประมาณนี้แหละไม่มีตัวอะไรเพิ่ม เอ้ามีตัวหนึ่งนี่ว่ะ อ๋อไอตัวนี้มันเป็นไอตัวนี้ตัวที่เสกมาเล่นเราจะไม่ว่ากันเราจะไม่สนปล่อยมันไป ก็เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเอาตัวอะไรไปตีดีทุกคนตัวที่จะเอาไปตีมีหลายตัวอยู่นะคิดอยู่นะ ตัว Ripper ก็น่าสนนะทุกคนเดี๋ยวขอเอาใส่ที่ tag ไปก่อนดีกว่าเอาใส่ที่ tag ตัวดีๆตัวที่คิดว่าน่าจะตีแล้วใช้ได้อ่ะ โอ้โหที่ tag หมดว่ะทุกคนขอทำที่ tag ก่อนได้ไหม ตัว tag ขาดอะไรอ่ะ ขาดโอ้ element คิตตันแล้วก็ซีเมนต์เดี๋ยวขอทำที่ tag เพิ่มเผื่อเราอยู่ใน barrier ทุกคนเราจะออกมาไม่ได้เราจะเรียกน้องๆเข้าไปได้อยู่มั้งนะ element คิตตันอิเล็กทรอนิกเดี๋ยวขอดูก่อนนะ คิตตันพอมีอยู่นะทุกคนผมว่าถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยเราอาจจะเอาน้องๆไปลุมอะไรงี้ไง element คิตตันนี่มีอยู่ ซีเมนต์ไปไหนหมดวะทุกคนพี่เอาไปไว้ไหนหมดวะ หรือว่าพี่ไม่ได้ craft แล้ววะ อันนี้นี่พอมีอยู่ อ่ะเอาประมาณ 4-5 ตัวนะอย่างที่ คิดไว้นะว่าน่าจะพออยู่ประมาณนี้ ตัวที่เราจะเอาไปเอาตัวอะไรดีเอ่ยตัวอะไรดีเอ่ย พวกบอสนี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะขอ tag เจ้าบอสตัวนี้ไปตัวดีกว่า มันเป็นตัวบินไงทุกคนคือมันอาจจะมีประโยชน์กับเราก็ได้นะต้องบอกไว้ก่อน เนี่ย แท็กไว้ก่อนเผื่อเราจะได้เรียกน้องไปช่วยเพราะมันมีตัวมังกรด้วยนะที่คิดว่านะก็แมนติคออะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเมก แท็กมันไปด้วยมีน้องๆบอกว่าถ้าเกิดเลือดของไดโนเสาร์เรายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งโหดนะก็เลยคิดว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะเอาตัวอะไรไปตีนะทุกคน ขอดูก่อนโอ้โหมันใส่นี่ยากกว่าทุกคนเปิดกระเป๋ายากว่ะนี่ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ห่าเอ้ย มันเกิดยังไงวะทุกคน ขอขึ้นไปขี่ก่อน แค่นั้นแหละตัวมันอยู่ในน้ำได้ไงทุกคนอ๋อมันยังไม่ตันเหรอเนี่ย มา ใส่ไปก่อนเอามันออกมาตรงนี้ดีกว่าเราจะได้ขี่ง่ายๆหน่อย ไปไอตัวเมกเอาไว้ก่อนนะยังไม่อยากจะเอามันไปนะจริงๆแล้วว่าอย่างที่บอกไปก็คือเดี๋ยวเผื่อมันจะตีแรงไปเอาริปเปอร์ไปดีกว่าทุกคนผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรไปตีมันดีนะตอนนี้แต่ริปเปอร์เราก็โหดเอาเรื่องอยู่นะทุกคนไปเดี๋ยวเราเอาริปเปอร์ดีกว่า นี่ตัวนี้ริปเปอร์ของเราโหดอยู่นะริปเปอร์เราลองเล่นอะไรมาอยู่โอเคอยู่ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยดีกว่าทุกคน คิดว่าน่าจะมีของพอได้ summon บ้างแล้วแหละมีน้องๆบอกว่ามัน summon แล้วมันค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะมันมีประมาณ5ตัวนะทุกคน ตัวนี้มันวิ่งไวนะเพราะวันนี้มันเราไป tame มาจากตัวป่าใช่ไหมล่ะพอ tame แล้วไม่ได้ไข่มัน imprint แล้วมันก็จะตีแรงนิดนึงนะ แต่เลือดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอาเฮ้ย อ๋อทุกคน ไอเสาตัวนี้มันมีอยู่ได้แค่โอ้โหมันอยู่ได้แค่45นาทีโหทั้งนั้นเราต้องกลับไป craft เสา summon ใหม่แล้วแหละทุกคน ดีนะเราเอาของออกมาแล้ว element ก็หายไปด้วยเลยเห็นปะพี่ใส่ไว้ใน live stream จริงๆนะเดี๋ยวขอไปเอาของแป๊บหนึ่งทุกคน ไอ้ห่าเอ้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนมันต้องดูก่อนว่าเราจะทำการตีบอสแล้วก็มันจะตียากมากน้อยขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาขอดูก่อนดีกว่าอันนี้มันต้อง craft ใหม่นะเนี่ยอ๋อนี่ไงมัน craft ได้อยู่โอเคพอโชคดีไป เดี๋ยวเราเอา element ไปด้วย โอเค ของอย่างอื่นก็ไม่น่าจะต้องใช้อะไรอันนี้นี่อยู่ในตัวเรามีอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปใหม่ทุกคนแม่ขออภัยจริงๆไม่คิดว่ามันจะหายนะลืมไป มันนานแล้ว มันเกิน45นาทีแล้วมันก็จะหายไปเดี๋ยววิ่งไปอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันจะเร็วนั่นมันจะหลุดแมปอะทุกคนถ้ามันวิ่งไวเกินไปค่อยๆกดไปนิดนึง แล้วก็ขอวางไว้แถวๆนี้ดีกว่า นี่แถวนี้แถวนี้ วางที่เดิมนะทุกคนแต่ live stream เราก็วางกันตรงนี้นะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าเราไม่ได้นี่ไงเราไม่ได้ตีไงเราจะเอามาตีในคลิป อ่ะ เปิดไว้แล้วก็ทำการตีไปเลยดีกว่าตัวที่เราจะตีตัวแรกเอานี้ไปตี เอ้าโห element ใช้เยอะว่ะ ครับมาก่อน มันจะต้องยังไงวะเนี่ย นี่ไงตัวแรกเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กดไปเลยดีกว่าไหนดูที่เลือดเท่าไหร่อุ้ย100 กว่าล้านชิวๆยิงไปก่อน ลากมาลงมาลากมาลงมา เอา ยิงใหญ่เหรอยิงใหญ่เหรอเฮ้ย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 ใช้ได้อยู่ตัวนี้ไม่โหดตัวนี้ไม่โหดมากตัวนี้ไม่โหดมากไม่โหดมากไม่โหดมากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหยังอีกเหรอเด็กมือนี่เด็กมือนี่ เด็กมือนี่ ปั่นไปซีปั่นไปซีปั่นไปซีไหนดูที่ของอะไรอะมาดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน ลูกน้องมันเยอะว่ะ เฮ้ยทำไมลูกน้องมันเยอะจังวะ จะลงไปเก็บของสักหน่อย เอ้ย บอสตัวแรกก็ไปซะแล้วนะทุกคนนะชิวๆไหม นี่ไงอ๋อมันได้ element มาเยอะอ๋อ เราตีมันเราก็ได้ element มาอยู่แล้วโอเคใช่ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก่อนนะทุกคน แล้วทำไมบัตรมาเธอร์มันไอ้นี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วปะโถเอ้ย เราขาดอะไรอ่ะ อ๋อเราไม่ได้เปิดปะโถเอ้ย อ่ะ นี่ตัวนี้ลิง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  กอริลลายิงไปก่อน โบอุ้ยอุ้ยมันตีเป็นล้านว่ะเฮ้ยกัดกัดกัดโอ้เลือดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยว่ะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอาสิเอาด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 ิเอาได้ของได้ของได้ของนี่ได้ของได้ของตัวที่สองก็ตายไปเรียบร้อยเอ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ยทำไมมีเอฟเฟกต์งี้วะทุกคนมาเก็บซากไปก่อนเดี๋ยวเราไปตีตัวที่3กันเลยดีกว่าทุกคนตัวที่3ที่เราจะตีกันก็คือตัวนี้ เมกาพิติคัสอันนี้ปะ อันนี้แหละ ต้องเปิดใหม่หนึ่งรอบแล้วก็เปิด เมกาพิติคัสมาต่อไปมาเอาเรียวยาวไปเลยทุกคนตัวสุดท้ายเอ้ย อะไรวะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยโหดไว้นี่โหด เลือดเยอะเลือดเยอะเลือดเยอะ ตีไปก่อนตีไปก่อนมันอุ้ยยุบว่ะยุบว่ะเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเรียบร้อย โอ้โห นี่บอสเหรอเนี่ยโอ้โหเอ้ยเด็กมือนี่ โอ้โหเอ้ยชิวจัดเลยอย่างเงี้ย3ตัวว่าตัวสุดท้ายกูตายแน่ <laughs> <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไอ้บอสมันตะกี้มันอะไรวะ ตัวนี้โอเคไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ มาจัดไปยาวๆตรงสุดท้ายนี่ยังไงกันเนี่ยวะเฮ้ย ยิง โบะนี่ค่าสลบขึ้นวะ เฮ้ยทำไมค่าสลบขึ้นวะ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร200 ล้านเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยค่าสลบขึ้นวะ โอ้ยไอตัวนี้มันค่าสลบขึ้นเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องวะเฮ้ยค่าสลบขึ้นไอชิบหายเดี๋ยวกูหลับก่อนกูจะฆ่ามึงตายเด้อ เดี๋ยวอย่าเด้อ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 อย่าเล่นกับพี่เด้อ โอ้โหมัน summon นอนมาวะ ได้ดีได้ดีได้ดีเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้โอเค ไปอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเอ้ย Reaper เรามันโหดทุกคนอ้าวนี่ตัวสุดท้ายแล้วเหรอโอ้ได้ของมาเยอะมากเลยทุกคนไอ้บ้าเอ้ยแล้วของก็เพิ่งจะได้มาตอนนี้ด้วยนะคือเราก็จะไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะอันนี้ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นตัวเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์อ๋อเรามาได้ตอนนี้ก็ช้าไปซะแล้วนะทุกคนไป summon ไปก่อนเลยดีกว่าตัวสุดท้ายมา จัดกันหน่อยสิ ตัวสุดท้ายเป็นฮิปโปป่ะวะนั่นไง400 ล้าน โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยยบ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 ค่าสลบขึ้นเดี๋ยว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 โอ้โหตีโคตรแรงเลยทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนโอ้ยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเลือดกดเลือดอุ้ยตีแรงกว่าตัวที่เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดเลือดกดเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ มัน summon บอสมาเหรอ เฮ้ยโอ้ยโอ้โห เรียบร้อย อะไรเตี้ย อะไรเตี้ยไอ้โอ้ยลูกน้องมัน เอ้า แค่เนี้ยปัดโถเอ้ย เก็บไปก่อนสิ เฮ้ยชิวเกิน ไหนดูดิหมดแล้วเรียบร้อยทุกคนครบถ้วนกระบวนการไปเดี๋ยวเรากลับไปกันที่บ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปลองเล่นอาวุธที่มันให้มานิดหนึ่งดีกว่าเนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน มาทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วตะกี้เราตีบอสไป5ตัวใช่ไหมเราก็จะมี buff มาด้านขวาล่างนะท่านผู้ชมจะมี buff มา5แบบไปนะ buff อันนี้มันไม่รู้มันได้เป็นมันเพิ่มอะไรบ้างอันนี้พี่ไม่รู้นะส่วนของที่เราได้มาก็เราก็จะได้มาพวกนี้พวกดาบพวก sickle พวกค้อนแล้วก็พวกไอ้เนี่ยพวก pipe พวกอะไรเงี้ยนะทุกคนมีไอ้นี่ด้วยนะมี pickaxe ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาลองไอ้พวกนี้มาลองเล่นกันก่อนเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าไอ้ดาบกับไอ้ sickle เนี่ยน่าจะโหดอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวลองดูอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอะทุกคนอ๋อนี่เป็นแส้เฮ้ยได้เรื่อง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  ทางนั้นเก็บไปก่อนพวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้อะไรแล้วแหละออกไปก่อนนะทุกคนอยากลองดูไงว่ามันเก่งหรือไม่เก่งหรือมันโหดหรือยังไง เดี๋ยวดูดิ มันทำอะไรได้วะทุกคนไปลองกันอย่างละอย่างเลยนะ ครบป่ะทุกคนโอ้นี่ไงมีอันนึง ไม่ครบไม่ครบไม่ครบน่าจะครบแล้วแหละเดี๋ยวมี sickle ด้วยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน extension sickle pick อ๋ออันนี้มันเป็นของไอ้นี่หรือเปล่าวะทุกคน มันเป็นของไอ้นี่ของไอ้ของบอสเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ของที่เรามีอยู่แล้วปกติอย่างอื่นไม่มีอะไรงั้นลองอันนี้ก่อนดีกว่า sickle นะดูสิ เทพไหม อ๋อมันฟาร์มเบอร์นี่ปกติมันตีตัวนี้เข้าป่าวะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตีตัวนี้ดิ เฮ้ยโอ้ยตีแรงตี20,000เลย เอ้ยตายดิไอ้ยะ sickle ปกติก็ขนาดนี้เลยเหรอเอาลองต่อไปดิต่อไปเป็นอะไร มาดูกันแม่อุ้ยขวานเท่ว่ะอีบ้าเอ้ยลองดูดิ มันอะไรเนี่ย อ๋อ hatchet ตัดต้นไม้เหรอเอา โป๊ะหลับหลับเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาตีนี่ไม่โดนเหรอทำไมตีไม่โดนวะ เอาเดี๋ยว ตาเอาหลับหลับเรียบร้อยทำค่าสลบได้ด้วยสิประเด็นอะ โบตายตายมาแซ่แซ่ ฟาดไปสิ ฟาดไปสิอุ้ยของดีว่ะไอ้ห่านี่ถ้าได้ต้นเกมนี่คือแบบไอ้นี่เลยนะโกงเลยนะ ปาบ เอาติดไฟติดไฟติดไฟตี 5,000ไม่เป็นไรแต่ติดไฟติดไฟ ใช้ได้ใช้ได้ขอรีวิวไอ้จมนี่หน่อยนะเอา โดโดอยากมีเหลืองอยากมีเหลือง เฮ้ยอะไรตีอีแรงอีแรงอีแรงตายไปดิจิ้มไปก่อน 26,000เอาอะไรอะไรเฮ้ยอะไร ไปไปปั๊บปั๊บสองทีดับสองทีดับเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็น pickaxe pickaxe ไหนลองดิ ไหนลองดิตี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  โชตายโอ้ยโอ้โหกระตุกเลยทีเดียวเชียวฟาร์มเนื้อมาโคตรเยอะเลยโป๊ะตายดิตายดิโอ้โหโหจัดมาอันสุดท้ายมาลองดูกันอะไรเนี่ย โอ้ยขวานทอขวานทอมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่อีกัวน่าดอนโบหลับ <laughs> OP จัดเลย <laughs> วู้ฮู้โบตายตัวนี้เลือดน้อยตายไปดิตายไปดิมากูเล่นเฉาะหัวมันเนี่ย <laughs> แม่ไหนๆได้ของดีมาแล้วนะเอ้ยอันนี้เลือดเยอะขอต่อยหน่อยดิ โพหลับโอ้ย เวอร์ไปป้าพี่ชายเวอร์ไปป้าพี่ชายได้ของดีมาจะไม่เล่นก็ยังไงอยู่จะรีบปิดทำเอ้ยไม่โดนเอ้ยอยาตบตบตบ เอาคอหักไปสิไอ้ฮานี่เล่นไม่ดูรุ่นขนาดตัวไพมอนยังหลับมึงคิดดูมึงจะมาเล่นกับพี่ไอ้หนูเฮ้ยไอ้ตัวนี้ดีว่ะชอบค้อนว่ะเฮ้ยเอา เจออาโลเจอทีเล็กเจอเทเลเบิร์ด เอา เอ้ยตบ ตบ ตบลับลับสามทีล่วงเอ้ยมันต้องเจออย่างนี้สิวะ เป็นไงเป็นไง ทุบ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 เดียง บอกแล้วพี่มันระดับเทพแล้วไอ้หนูอะไรอะ ตาย อันไหนตายไปอันนั้นตายอันนั้นหลับตัวไหนเลือดน้อยกว่าหมื่นนี่คือตายนะทุกคนตัวนี้ล่ะ หมื่นเฮ้ยตีไม่โดนเอาตายไปตายไปเฮ้ยโหดว่ะชอบอันนี้ที่สุดเลยทุกคน โบเอ้ยเอ้าเฮ้ยลืมไปตัวนี้มันทำค่าสลบไม่ได้ไอ้มันเป็นตัวไอ้นี่เป็นตัวพวกเทคพวกอะไรเงี้ย เฮ้ยดีอย่างลิงเหรออะลิงอะเอาลิงลิงลิงเหรอตีลิงตีลิงเฮ้ยอันนี้มันว่ะทุกคนเฮ้ยมันต้องมีใช่ไหมเฮ้ยอ๋อมันเป็นเขียวๆทุกคนเป็นเขียวๆเห็นปะมันทำค่าสลบดีเฮ้ยเอากระโดดซ้ำเขา โบ๊ะเป็นไงเป็นไงเกลือนหลับเกลือนโธ่ เฮ้ยเด็กเมื่อนี่ ไหนวะไอตัวคอยาวมันอยู่แถวๆนี้ตะกี้อ่ะ มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยชู ลงไปตีด้านล่างเลยสัก 2-3 ตัวดีกว่าทุกคน ไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนเราไอ้นี่แล้วไง เรา ครบแล้วเอาไมโครแรปเตอร์พอกูเก่งแล้วมึงไม่มองกูนะ ไม่มองกูไม่เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอเอ้าพอกูเก่งแล้วมึงไม่สนกูไม่สนกูไม่สนกูพอกูไม่เก่งแล้วมึงตีกูตายตีกูล่วงกระต่ายกระต่าย กระต่ายกระต่ายโบหลับไปดิเอาหลับไปสิตายตัวนี้ตายโอ้โหตัวนี้เลือดน้อย เลือดน้อยด้วยไงเฮ้ยโชเด้เรียบร้อย โชเด้ตายตายแม่มันจริงๆพี่น้อง สลบสลบสลบป่ะก็ไม่มีอะไรเยอะเลยอย่างที่บอกไปทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วมอดนี้ซีรีส์นี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม EP นี้ซีรีส์นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเรายังไงก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าซีรีส์หน้านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าซีรีส์หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อเราจะมาเล่นมอดอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ